สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้เรามาเจอเจ้าหัวลาก จากประเทศสวีเดนครับ เจ้า SCANIA P360 ที่เราคุ้นเคยกัน แต่วันนี้เรามาเจอเจ้า P360 สีแดงครับ สีแดงเพลิง นี่ครับ สีแดงเพลิงแล้วก็มีลายสติกเกอร์ที่สวยงามมากๆเลยครับ เป็นของ น่าจะเป็นของบริษัทเพชรรุ่งโรจน์ครับเพชรรุ่งโรจน์นะครับ ข้างบนก็เขียนว่ากำนันโรจน์ด้วยนะครับนี่ครับ ลายตัวนี้โดดเด่นมากเลยครับ สีแดงตัดกับดำครับแดงดำ แดงดำเหลืองนะครับ นี่เราให้ดูด้านข้างก่อนเลย นี่ครับด้านข้างเขา ลวดลายสวยงามมากครับลวดลาย แล้วก็บรรทุกแท้งที่ เป็นน้ำยางมะตอยครับเป็นน้ำยางมะตอยมาคันนี้ นะครับเราดูด้านหน้าเขาก่อนเลย ด้านหน้าก็นี่ครับเจ้า P360 รุ่นยอดนิยมของเราครับตัวนี้ ด้านบนก็ติดสติ๊กเกอร์เพชรรุ่งโรจน์ ด้านหน้าก็เป็นหน้ากระจัง หน้ากระจังสีจากโรงงานครับอันนี้สีจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไฟโน่นไฟหน้า แต่ว่าคันนี้ก็แลกพวกกันชนมานะครับกันชนหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถสีแดงนะครับ ลายด้านข้างลายสติ๊กเกอร์นี่ สวยจริงๆนะครับ เราเข้าไปดู ลายสติ๊กเกอร์ซะหน่อย นี่ครับลายสติ๊กเกอร์นี่ครับโอ้โหเพชรรุ่งโรจน์ นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ ตรงหัวเก๋งก่อนเลย นะครับ ข้างบนต้องเขียนว่ากำนันโรจน์นะครับ เป็นลายสติ๊กเกอร์ลายเจ้านกกิฟฟินครับนกกิฟฟินนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของบริษัทสแกนเนียเขา นะครับ นี่ครับนกกิฟฟิน อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับสัญลักษณ์โลโก้นกกิฟฟิน มีติดอยู่ข้างๆนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ นกกิฟฟินตัวนี้ก็มีเนี่ยเป็นนกผสมกับสิงห์นะครับแล้วก็ใส่มงกุฎมาด้วยนะครับเนี่ย นี่ตัวแผงด้านข้างครับ <coughs> แผงด้านข้าง หลังล้อหน้าก็จะเขียนว่าเพชรรุ่งโรจน์แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วยครับสติ๊กเกอร์ ลายสวยงาม นี่ครับ โลโก้เจ้าสแกนเนีย จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังหัวเก๋งเขาก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับสีแดงทั้งหมด นี่ชุดล้อหลัง คันนี้ก็จะเป็น 6x4 ไอ้ 6x2 ครับ 6x2 6x2 ครับเพราะว่านี่มันจะมีหัวดุมแบบนี้จะเป็นขับเคลื่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล้อตามครับจะเป็นแบบนี้ นะครับบางโคนล้อหลังก็ทำสีมาด้วยนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่ครับลากเจ้า แทงที่เป็นน้ำบรรทุกวัตถุอันตรายยางมะตอยมานะครับ นี่ครับ เป็นน้ำยางมะตอยนะครับ เป็นหจก.เพชรรุ่งโรจน์ ก่อสร้างครับ นี่เราให้ชมกัน ชัดๆเลยครับแสงกำลังดีเลย แล้วก็สีสดล้อกับแสงแดดมากๆ นี่ล้อหน้าครับล้อหน้า ตรงหัวนี่สวยมากๆเลยครับตรงหัว สีสัน เป็นสีแดงดำครับสีแดงดำคันนี้ เรามาดูด้านซ้ายกันบ้างเมื่อกี้ด้านขวาแล้วครับอันนี้ด้านซ้ายบ้าง ด้านซ้ายก็มีลวดลายนะครับ เจ้า Scania ตัวนี้นี่ พอติดสติกเกอร์ลวดลายเข้าไปแล้วก็โอ้โหสวยงามเลยครับ บางคันก็จะเป็นลาย paint นะครับบางคันก็จะเป็นสติกเกอร์ นะครับทำให้ตัวรถมี ความน่าสนใจขึ้นอีกนะครับ พอตัวรถปกติก็สวยงามอยู่แล้วครับ รูปทรงก็ สวยอยู่แล้วตามสไตล์ยุโรป พอมีสติกเกอร์เข้าไปอีกก็โอ้โหสวยเลยครับสวยเลย นี่ไฟท้ายเขา ไฟท้ายจากบางโคนข้างหลังนะครับอย่างนี้ นะครับ ติดสติกเกอร์ลวดลายได้แบบโหลงตัวครับลงตัวแล้วสวยงาม ผมชอบจริงๆสติกเกอร์พวกนี้ มันทำให้รถนี่ดูโดดเด่นขึ้นมากๆเลย นี่ไปแล้วครับ เจ้า SCANIA P360 ครับ อันนี้พี่ก็บอกว่าเป็นคันแรกเลยครับเป็นรถต้นแบบของ Scania ครับ ที่เป็นรถสีแดงแล้วก็ลวดลายแบบนี้นะครับ สวยมากๆครับ สวยมากๆโอ้นี่ครับ ผมต้องเดินตามเลยครับเนี่ยสวยจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้คันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ครับจะได้มารีวิวสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ